วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ดนะครับเนาะมื้ออื่นสิบสอง ทำการวานนะครับนะครับ มาจับจองแพกันเลยนะครับเดี๋ยวมาจับจองแพกันได้นะครับวันวันนี้นะครับวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับลงได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาจับจองแพนะครับเนื้อที่ก็ประมาณยี่สิบสามไร่นะตัวตัวบ่อเองนะครับ วันนี้ก็จะเดี๋ยวจะ test test ให้ดูตัวปลานะครับ วานฝั่งห้าสิบ แพหนึ่งร้อยบาทนะครับพิกัดบ้านหนองม่วงนะวันนี้นะ ตอนนี้ก็ ให้ทีมงาน พ่อเฒ่าลูกเขย วานป้าให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่ามันได้หรือบ่ได้มื้อนี้นะครับเนาะว่ายืนฝั่งห้าสิบบาทนะมันสิคุ้มส่ำใดนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ แหมพ่อใหญ่เราวานให้เบิ่งอยู่นะครับ มื้อนี้ก็มาจ้องแพกันได้เลยนะครับเด้อพี่น้องใกล้ๆบ้านใกล้ๆนะครับเพื่อสตึกแต่ว่า ซุมบันดาลเมื่อวานกับพยักก็มาแล้วครับนะทีมงานพยักมาแล้วนะครับ วันนี้จะมา เทสให้ดูนะครับหวานฝั่งห้าสิบนะครับยื่นหวานประมาณนี้ครับเมื่อวานผมเอาไม้ขึ้นให้เรียบร้อยหมดแล้วนะแถวแถวนี้นะ เมื่อวานเอาไม้ขึ้นให้แล้วนะแต่ตรงนี้มันตื้นตื้นตรงนี้ไม่เป็นไรเอาไว้นี่นะครับ <coughs> มาเบิ่งปลานะครับเนาะ สิหลายแต่พี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับพุ่นนะครับอ่าลงลงอยู่พุ่นกับแมนบานลอนทองนะครับมาเมื่อเช้านี่นะครับ มาลอนทองมาเมื่อเช้านี่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งกันนะครับ ว่าวานฟังนะครับประเทศเทศระบบฟังให้เบิ่งนะครับ ปลาขึ้นดีพี่น้องขึ้นมีตัวใหญ่เลยปลานิลไซส์สองนะปลานิลไซส์สอง ปลานิลไซส์สองตะเพียนเมื่อวานเมื่อวานไปวางทุ่นก็เลย test test ดู เอาแหน้ำมูลวานนะครับปลาบึกออกแหเมื่อวานนี่ พ่อใหญ่ให้เบิ่งนะครับเนาะ เป็นจะได้พ่อใหญ่คือบ่ มานบ่วานฟังโอ้ย เบิ่งได้พี่น้องเอ้ยวานฟังให้เบิ่งเด้อห้าสิบบาทเจ้า เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเออ เบิ่งว่าวานฟังแม่ โอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยห้าสิบบาทเนี่ยเจ้าสิไปหาใส่ได้นี่ มาเบิ่งวานฟังให้เบิ่งนี่พี่น้องนี่ เออ แหเดียวก็คุ้มแล้วนี่เออคักคักจะน่าพื้นนะ มาเบิ่งเอานี่ เบิ่ง แหหนึ่งนี่นี่วานฟังให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ เอ้ยคุ้มใต้ว่าพี่น้องเอ้ยห้าสิบบาทนะแพหนึ่งร้อยวานฟังห้าสิบ เบิ่ง นี่แหเดียวเอาแหเอาแหหาเส้นวานนี่นี่ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ยมันคุ้มใต้ว่าเออ ต้องเซ่มันต้องเซ่ มันต้องซี่ครับนะครับนะครับพิกัดบ้านหนองม่วงเด้อนะมาจองแพกันได้เลยวันนี้นะครับ อ่ะสำหรับพ่อใหญ่ปล่อยขึ้นเอาไว้ให้พี่น้องวานนะครับเนาะ
มาจับปกติปล่อยไป
ประมาณนี้นะครับเนาะ
อาที่บาทฟังเด้อ
อธิบายวานฟังนะครับเด้อ
แล้วที่ปล่อย
นะทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขย ก็จัดการแล้ว มันจะหาต้มกรรมการยังหาใหม่บ่เฮา <laughs>
ว่านะ โอ้
นะ
ยังมันมีปุ้ยเลยปะ
นะครับ เนื้อที่ประมาณยี่สิบสามไร่นะแพหนึ่งร้อยฝั่งห้าสิบนะครับ นะประมาณนี้นะครับเราปล่อยกลับคืนทุกตัวนะครับ นะไม่ให้ไหวเลยครับท่านผู้ชมไม่ไหวนะครับเด้อไม่ให้ไหวครับผม